เรื่องร้อนฉ่า วงการนางงามสั่นสะเทือนเมื่อเกิดเหตุการณ์ Miss Universe Walk Out กลางงาน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไทยรัฐออนไลน์สรุปให้คุณแล้วค่ะ เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อณวัฒน์ อิสรไกรศีลขอพูดคุยกับนางงามเม็กซิโกก่อนพิธีมอบสายสะพาย แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผัน ณวัฒน์แจ้งกับนางงามเม็กซิโกว่าเธอได้รับคำสั่งไม่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมของเจ้าภาพ ณวัฒน์ถามว่าเธอจะช่วยประเทศไทยได้หรือไม่นางงามเม็กซิโกตอบตกลง นางงามเม็กซิโกพยายามอธิบายว่าเธอมาในฐานะตัวแทนประเทศและไม่ได้มีปัญหากับองค์กร Miss Universe ณวัฒน์กลับแย้งว่าฉันกำลังพูดอยู่ให้เงียบก่อน จุดเปลี่ยนสำคัญ นางงามเม็กซิโกตัดสินใจลุกขึ้นและเดินออกจากห้อง และนี่คือจุดเริ่มต้นของดราม่า นางงามจากประเทศอื่นๆ ต่างพากันเดินออกจากห้องตามไปด้วย ณวัฒน์สั่งให้การ์ดปิดประตูและบอกให้ทุกคนนั่งลงหากยังต้องการเข้าร่วมการประกวด เบื้องหลังน้ำตาและความรู้สึก หลังเดินออกจากห้อง นางงามเม็กซิโกร้องไห้ต่อหน้ากล้องและให้สัมภาษณ์ว่า ฉันรักประเทศไทย ฉันคิดว่าพวกคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ผู้อำนวยการกองประกวดของคุณทำมันไม่ให้เกียรติกันเลย เขาเรียกฉันว่า โง่ ทั้งที่ปัญหาอยู่ที่การจัดการของเขาเอง เธอรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม เธอรู้สึกว่าโลกควรได้รับรู้เรื่องนี้ เพราะพวกเธอคือผู้หญิงที่มีพลังและเวทีนี้ควรเป็นที่ที่พวกเธอได้ใช้เสียงของตัวเอง เธอเน้นย้ำว่าเธอไม่มีปัญหากับใครและเคารพทุกคนอย่างสุดซึ้ง วิกตอเรีย Miss Universe สองพันยี่สิบสี่ เธอให้สัมภาษณ์หลังเดินออกจากห้องว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับสิทธิสตรีและเธอรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอเน้นย้ำว่าการโจมตีผู้หญิงคนอื่นเป็นเรื่องที่ไร้ความเคารพอย่างที่สุดและเธอไม่สามารถนิ่งเฉยได้ เธอตัดสินใจถอดมงกุฎและเดินออกจากงาน วิกตอเรียแชร์ภาพนางงามจากประเทศต่างๆ พร้อมข้อความ This is women empowerment. This is sisterhood forever and always Miss Universe นี่คือพลังของผู้หญิงนี่คือความเป็นพี่น้องตลอดกาลและตลอดไป Miss Universe มุมมองของณวัฒน์ ณวัฒน์แชร์สตอรี่ว่าตนเองทำถูกต้องแล้ว บอสทำถูกต้องค่ะ เชื่อว่ากระบวนการคิดวิเคราะห์ของบอสนั้นละเอียดและลึกซึ้งมากอยู่แล้วเอาใจช่วยนะคะทุกพื้นที่มีแต่บอสค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจ เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงประเด็นอะไรบ้าง การจัดการประกวดนางงามควรเป็นอย่างไร การแสดงออกถึงความเห็นต่างเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ